เดอะ ฮันท์ ช็อป บริการรับเติมเกมราคาถูก เติมถูกกว่าเติมเองต้องที่ เดอะ ฮันท์ ช็อป มีเกมให้ท่านเลือกเติมมากมายทั้ง Genshin Impact Ragnarok Origin Honkai Star Rail และ อาร์ โอ วี Free Fire ก็มีให้ท่านเติมเพียงท่านแคปรูปไปสอบถามได้ที่ร้าน เติมได้เติมดีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ เดอะ ฮันท์ ช็อป นะครับ
ฉันชื่อซูซูกิ ซาจิโกะ เพื่อนของฉันมิลเลอร์ ถูกบังคับให้เข้าร่วมทัพมอร์เดนสามปีได้แล้ว พวกเราติดต่อกันทุกวัน แชร์สิ่งที่เจอในชีวิต หัวข้อที่พวกเราชอบที่สุดคือ ยู เอฟ โอ จนกระทั่งวันหนึ่ง มิลเลอร์ก็ขาดการติดต่อไป ที่อยู่สุดท้ายของเขาคือเมืองแอนดรู ฉันมาแล้ว มิลเลอร์ ฉันจะหานายให้เจอให้ได้
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมมามาต่อกับ สาวน้อยลอยกระทงกันต่อนะครับผมไป let's go นะอัปเดตวันใหม่แล้วก็ตอนใหม่มาแล้วนะทุกคนนะไป ปฏิบัติการกู้ภัยพวกอันธพาลในเมืองนั้นหาเรื่องมิลเลอร์ตลอดเลยเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งในทัพมอเดนและครั้งนี้พวกมันจับตัวฉันมา ท่านผู้บัญชาการนายจะยอมช่วยฉันใช่ไหม ไปครับ ดูได้เป็นไงต่อ เอาทองไปให้มันก่อน
เน่ฉันเอาทองมาให้แล้ว
เออ
ใช้ได้ใช้ได้ ฉันเห็นสาวน้อยนั่นถูกกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ พาไปที่ซากปรักหักพัง
อะไรนะ นี่มันลักพาตัวชัดๆทำไมนายไม่รีบบอก
ก็นายถามแบบก้าวร้าว ฉันก็คิดว่าจะแก้แค้นเธอคนนั้นซะอีก ไม่คิดว่านายจะเป็นห่วงเธอ
เออ
ไร้สาระฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอนะเฮ้ยไม่เสียเวลากับนายแล้วไปคิดบัญชีกับเธอก่อนละ
เอาที่สบายใจเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยไปซากปรักหักพัง โอ้ฉากสวย เอ้ยเอ้ยปืน เอส เอ็ม จี ด้วย เป็นปืนที่ผมอยากได้นะครับเพราะว่าในส่วนของอัญมณีเนี่ยผมมีบัฟ เอส เอ็ม จี เยอะมากเลยนะ มันหลอกขายของนี่หว่า <laughs> การหลอกขายของ ให้เราลองปืนทองแล้วแบบด้วยความแบบที่แบบ อี เฮ้ย แย่แล้วมีคนบุกมาต้องไปรายงานคนกลุ่มนี้ทำอะไรกันนะ ไม่เห็นสาวน้อยคนนั้นเลยอ่ะ ฮะขอเตือนนะอย่ามายุ่ง ฉันมาตามหาคนเนี่ยสาวน้อยในชุดกระโปรงฟ้า ไม่มีใครสนใจเด็กคนนั้นหรอกเธอเป็นเพื่อนครับมอเดิร์นนะฉันรู้ว่าเธอเป็นใครแต่นี่คือเหตุผลที่นายลักพาตัวมางั้นเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลิงปากกล้วย <laughs> เฮ้ยพวกมึงลักพาตัวมาเพราะเขาเป็นคับมอเดิร์นแค่นี้นะ อีบรา อ๋อนั่นเพื่อนของอาชญากรสงครามไม่ใช่เหรอกล้าดียังไงอ่ะ ฉันเชื่อใจเธอนะมิลเลอร์เขาไม่ใช่คนเลวอย่ามาปากแข็งอีกลุยเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงเอาดาบออกมาจากปากฮัลโหล <laughs> พวกมึงเอาดาบออกมาจากปากได้ยังไง เพื่อนคอไม่บาดแล้วนะ โอ้โห ไม่บาดคอไง <laughs> อ่ะจัดการทัพวอร์เดน มิลเลอร์ไม่ได้สมัครใจเข้าร่วมนะแล้วยังไงอ่ะจะทำลายสิ้นซากเลย อะไรครับอะไรครับ ทำลายใครวะ อุ้ยเอออะไรวะคนชั่วคนนั้นไม่เหมาะกับเธอ เขาไม่เคยทำร้ายใครนะทำไมต้องทำกับเขาแบบนี้ด้วยอ่ะข้าไม่สนใจ มึงก็ไปเร็วเกินเอ้าโดนอะไรอ่ะ
ได้เวลาสาดกระสุน
อ๋อโดนกระแทกโอเครู้เรื่อง What the fuck ไม่ต้องห่วงนะสาวน้อยฉันจะช่วยเธอเอง ยิง ขอบคุณนะผู้บัญชาการ เอเนื้อเรื่องโดนจับตัวมาเพราะว่าแฟนเป็นทัพมอเดิร์นนะครับ แต่เขาก็บอกแล้วมิลเลอร์ไม่ได้สมัครใจไป กูบอกอยู่ รับของก่อน โอเคไปลุยต่อครับ ไปหาสัสอา ไปหาน้องเขาสินะ
เธอโอเคไหมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร ผู้บัญชาการทำให้นายลำบากอีกแล้ว แต่ว่านายคงไม่อยากเจอฉันสินะ เพราะฉันเป็นเพื่อนกับทหารของทัพมอร์เดน
เธอไม่เหมือนกับพวกนั้นซะหน่อยฉันไม่โกรธผู้บริสุทธิ์หรอก ซาจิโกะฉันอยากฟังเรื่องของมิลเลอร์
ได้ ได้สิ ขอบคุณนะผู้บัญชาการ ตอนที่ทัพมอร์เดนยึดหมู่บ้านของพวกเรา มิลเลอร์ก็ได้ถูกจับตัวไป เขาไม่กล้าหนี เพราะกลัวครอบครัวจะไม่ปลอดภัย เลยต้องเข้าร่วมกับพวกนั้น แต่มิลเลอร์ไม่เคยฆ่าใครเลยนะ เขาตั้งใจยื้อเวลาและแกล้งทำภารกิจพัง บางทีเขาก็ปล่อยคนไปด้วยซ้ำอะ ฉันสามารถเขียนจดหมายชมเขาได้สามฉบับเต็มๆ มิลเลอร์ไม่เหมือนกับคนพวกนั้นนะ
อย่างนี้นี่เอง งั้นเรื่อง ยู เอฟ โอ ต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆ
ผู้บัญชาการ นายเชื่อใจมิลเลอร์แล้วใช่ไหม
ฉันไม่ได้เชื่อใจมิลเลอร์ แต่ว่าฉันเชื่อในตัวเธอซาจิโกะ
เออ โคตรปลื้มอ่ะ ปฏิบัติการตอนท้าย โอเค เรียบร้อย แล้วตามที่ผมคาดมันน่าจะรออัปเดตพรุ่งนี้ นั่น <laughs> ตามนั้นเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็เนาะ มันก็อัปเดตวันละตอนนะ กว่าจะครบในส่วนของ ของรางวัลเนี่ย น่าจะ เยอะเลยนะ ดูดิ กว่าจะครบหนึ่งร้อยนะครับ น่าจะเหลืออีกหลายช็อตนะครับ เพราะตอนนี้เหลือแค่สองข้อแล้วครับ มันน่าจะหมดแล้วเพราะมันไม่มีในส่วนของ อ่า หน้าถัดไปแล้วนะครับ ปกติถ้าเกิดมันมีต่อมันจะต้องมีหน้าถัดไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ น่าจะจบแล้วสองอันนี้ แล้วก็ต่อกันในส่วนของบทหลัง นะครับผม ป่ะ ไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย